สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรีวิวชาลอตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเดี๋ยวนะผมหาก่อนนี่ สำหรับชาลอตนะครับก็จะเป็น อาชีพอะไรนะ Knight of the Holy Shield นะครับKnight of the Holy Shield เนี่ยก็คือเป็น มาจาก WFBE นะเป็นเพื่อนเลน <laughs> โอเคเรามาดูกันนะครับ เป็นแท้งธาตุสายฟ้านะครับ เป็นหนึ่งในแท้งที่ เก่งมากๆ อันดับต้นๆของเกมเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ผมแอบ pause วิดีโอแป๊บนึง อ่ะกลับมาต่อกันครับ พอดีเมื่อกี้งานเข้านิดนึงครับ โอเคครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ก็คือเรามาดู Master Ability ครับ ตัวใหม่ๆก็เหมือนเดิมนะครับ จะมี2บรรทัดนี้แน่ๆนะครับ ก็คือ HP 10% นะครับ แล้วก็ Attack ธาตุนะครับ ก็คือธาตุสายฟ้านั่นเองนะฮะ ตอนนี้เหมือนตัวธาตุสายฟ้าเองยังไม่ค่อยมีตัวที่มี skill พวกนี้สักเท่าไหร่นะ มันเหมือน ตัวสายฟ้าใหม่ๆมันหายไปนานมาก <laughs> โอเค ก็เพิ่มสปิริตนะครับให้ตัวเองแล้วก็เพิ่ม HP นะครับ ตามสไตล์แท้งนะครับเรามาดูโล่กันนะ เคโล่เนี่ย ถือว่าเป็นของที่ดีนะครับ เป็นโล่ที่ดีมากๆอันนึงนะครับ มันน่าจะอยู่ในช่องของเกราะนะครับ อันนี้นะครับ ก็ HP ตั้ง 584 นะ สปิริต 12 นะครับ ยังไม่พอนะครับ อันนี้มี skill ลด damage 3 ครั้งนะครับ 35% เลยเนี่ย แล้วก็เพิ่ม AP ด้วยนะครับ คือรวมๆแล้วถือว่าดีมากๆ ใช้เพิ่ม AP ด้วยลด damage ด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะ เป็นหนึ่งในของที่ดีมากๆนะครับ เรามาดูกันนะครับในบอร์ดมี HP 15% นะครับ แพ้ธาตุดินนะครับ เพราะเป็นธาตุสายฟ้าเนาะแล้วก็ชนะธาตุน้ำนะครับ กัน slash แพ้แทง กันต่อย แพ้ต่อยนะครับ กันปืนนะครับ แล้วกันเวทนะครับ กัน berserk ด้วยนะครับ ก็คือสู้กับมอนเลย <laughs> แล้วก็กันชา 10% นะครับ แล้วก็กันกบ อันนี้เอาไว้ตีหมอบอท <laughs> เราดู skill นะครับ สำหรับในตัวนี้นะครับ sub job ก็แนะนำว่า ให้เล่นเป็นตัวนี้เลยครับ เพราะ skill buff นี่ฮะเดี๋ยวเรามาว่าทีหลัง เราดูนี่ก่อน skill นี้นะครับ เป็น skill เพิ่ม haste ให้ตัวเองนะครับ เนื่องจาก แท้งใดก็ตามที่มี skill เพิ่ม haste ให้ตัวเอง แล้วก็ แท้งนั้นเป็นแท้งที่ดี <laughs> เริ่มมาก็ใช้ได้เลยนะครับ Attack Wall นะครับ เพิ่มDefense Debuff Resistance คือการโดนลด Defense กับการโดนลด Spirit นะครับ ไม่ใช่เพิ่ม Defense กับ Spirit นะ อันนี้คนละแบบกันนะ คือเหมือนไอ้พวก skill ลด Defense ลด Spirit พวก skill break อะไรทั้งหลายแหละ หรือ skill ที่ลดนู่นนี่นั่นนี่ครับ อันนี้มันจะช่วยกันให้นะครับ แต่ว่าโอเค อันเนี้ย มันดูดเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ Stunning Edge นะครับ มี ตีเป็น range นะครับ 3 ช่องนะครับ แล้วก็มี stun แถมด้วยนะครับ สกิลถัดไปนะครับ Noble Armor นะครับ เป็นเพิ่ม Defense เพิ่ม Spirit นะครับ อัปเกรดได้ด้วยนะครับเรามาว่ากันที่สกิลอัปเกรดเลยนะครับ นี่ เพิ่ม Defense Spirit อย่างละ 20 นะครับ 3 turn นะครับ เพิ่ม Protect 25% นะครับ อ่ะเพิ่ม Chance Protect ถูกแล้ว เพิ่ม Protect เพิ่ม Shield นะครับ 3 turn นะครับ แล้วก็ยัง HP Regen อีก 10%นะครับ คือสกิลเดียวครบเครื่องมากๆนะครับ เป็น Defense Spirit Protect Shield แล้วก็ Regen HP นะครับ 3 turn นะครับ ดีมากๆ สกิลนี้เป็นสกิลที่ต้องเปิดไว้อยู่แล้วฮะLightning Strike นะครับ ลด Lightning Resistance ให้ Target นะครับ แล้วก็ Reduce Counter Chance ด้วยนะครับ ก็คือศัตรูจะไม่ counter อีกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสกิลที่ดีนะครับ แต่ใช้ AP เยอะนิดนึงฮะ พลังโจมตีก็เยอะด้วย อันนี้ลด AGI นะครับ อันนี้ก็ควรจะอัพนะครับ เพราะเป็นสกิลหมู่ครับ ลด AGI หมู่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ เป็น buff นะครับ ให้เพื่อนนะครับ กันทุกอย่างนะครับ 8% 3 turn นะครับ ก็น่าจะ buff ให้ตัวเองด้วยนะครับ Grand Shield Wall นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสกิลที่ดีนะครับแล้วพอมันเป็น Knight of Hollow Shield นะครับ ก็จะได้ทั้ง Lightning Resistance Water Resistance Dark Resistance นะครับ ในยุคที่ เต็มไปด้วย ธาตุมืดเนาะธาตุคุณแม่ก็จะ กันให้เพื่อนนะครับ เยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะทำให้เก่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือตี paralyze นะครับ เป็นหมู่ ability หมู่นะครับ พลังโจมตีก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวชาร์ลอตเองก็นอกจากจะมี stun แล้วยังมี paralyze ด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรจะถ้าใครเล่นจริงๆอ่ะก็ควรจะอัพFaith 99 ไปเลยนะครับ ให้มันติดง่ายๆนะครับ นะอันนี้นะครับ ส่วน Monk นี่ไม่ได้มีสกิลอะไรน่าสนใจนะครับ ก็เพิ่ม attack อย่างเดียวไม่จำเป็นเนาะ ส่วน Thief ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ Steal Time แบบนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วมั้ง raid ก็ไม่ต้องมานั่งกดเองกันแล้วก็auto กันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ส่วน Limit Burst นะครับก็คือ ดีนะครับควรจะอัพนะครับ เป็นหมู่แบบนี้ยังไม่พอนะ ยังลด Attack ลด Magic เพิ่ม Defense เพิ่ม Spirit ให้ตัวเองนะครับ ถึงมันจะเพิ่มแค่ turn เดียว แต่มันก็ลด Attack ลด Magic ให้เพื่อให้ศัตรูที่โดนไป มันก็ทำให้ตัวเองอึดขึ้น เพื่อนอึดขึ้น เพราะศัตรูตีเบาลงเนาะ สรุปก็คือว่านางเก่ง เป็นหนึ่งในแท้งที่เก่งมากๆนะครับ เป็นตัว top tank ของเกมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วข้างบนนะสีเขียว สีเขียวเราใส่อะไรนะครับ เราก็จะใส่นี่นะครับ HP 12% กับ Spirit 12 ก่อนนะครับ ไอ้ buff debuff resistance นี้จริงๆไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในความคิดผมนะ เอ๊ะสกิลอัปเกรดอีกสกิล อ๋อ ถูกละ นี่คือนี้ แล้วก็มีอันนี้นะครับแล้วอัพ HP Spirit นะครับอัพนี้ก่อนนะครับ เพื่อกันเวทนะครับ แล้วก็เพิ่ม HP ให้ตัวเองนะครับ โอเค อันนี้ก็ถ้าใครอยากได้อึดสุดก็เอา HP นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้แคร์อึดความอึดมากนะครับ ให้วิ่งได้ไกล แล้วก็เพิ่ม agi ทำให้ได้ turn เร็ว ชิง turn เร็วก็เป็น Thief Law นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นทำให้ตัวนางเองเนี่ยได้ turn ไว เป็นแท้งที่ได้ turn ไวด้วย แล้วก็มีความอึดระดับหนึ่งมากๆเลยนะฮะ ส่วน skill counter นะครับ ก็คือ ผมว่าเอา Quick Action ดีกว่านะ แต่อันนี้ก็ดีนะ แต่ผมว่า มันน่าจะ สู้อันนี้ไม่ได้ แต่แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ถ้าใครชอบความอึดนะครับ ก็คือแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าเป็นผมนะ ผมมองว่า คือเคาน์เตอร์แล้วก็ทำให้ตัวเองทนเวทมากขึ้น อาจจะไม่ดีเท่าเคาน์เตอร์แล้วบวก agi 40% นะ เพราะว่าได้ turn ไว แล้วก็เอา turn ไปฟันเขาคืนอะไรเงี้ย อาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่า บางทีการเพิ่มสปิริตอันนี้ไม่ได้บอกว่า stack ได้ไหม ก็แปลว่าน่าจะ stack ไม่ได้ ก็แปลว่าจะเพิ่มสปิริตแค่ 10 ในช่วงเวลา 3 turn หลังจากเคาน์เตอร์ ซึ่งมันอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยก็ได้นะครับ อาจจะตายไปเลยก็ได้ แต่การที่ได้agility เพิ่ม 40% นะครับ อาจจะทำให้วิ่งแซงตัว damage ตัวอื่น แล้ววิ่งไปฟาดเขาตายก่อนได้นะครับ ในความคิดผม ผมว่า Quick Action น่าจะดีกว่า นะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่มีถูกไม่ผิดละฮะ ใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะฮะ อาวุธเป็นอะไรนะ อาวุธเป็น ฮะ เป็นดาบถูกแล้ว ผมไปดูตรงนี้ก็ อะไรวะ ถือโล่ นึกว่าไม่ถือดาบ ถูกแล้ว ดาบก็มีหลายอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบโครงกระดูกที่ตอนนี้ใช้เจาะเกราะนะครับ หรือว่าดาบสายฟ้านะครับ จริงๆดาบสายฟ้าน่าจะแรงกว่า ดาบสายฟ้าของออรันดูอะครับ ที่เคยฟาร์มไว้นะครับ ก็ได้เวลา น่าจะวนกลับมาให้ฟาร์มอีก ก็ควรจะฟาร์มอันที่2ไว้นะครับ เผื่อว่าอนาคตนะ แบบ FFT Return มา ออรันดูก็จะเป็นเลเวล 120 ใช่ไหม แล้วออรันดูยืนคู่ชาร์ลอตก็จะกลายเป็นอภิมหาสายฟ้าใช่ไหมล่ะ แล้วก็ยังมีคาวอีกอย่างเงี้ย วันนั้นก็จะเป็นทีม slash สายฟ้าที่มีแท้งที่ดีด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ผมอยากได้นะ เอาจริงๆผมอยากได้ ออรันดูอาจจะกลับมาเป็นเทพซ่าอีกที <laughs> หลังจากหายไปนานนะครับนะ แต่ก็ รอออรันดูเลเวล 20 แหละ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่มาเหมือนกันก็เสียใจ อ่ะ ส่วน accessory ก็จะทีม R ก็จะใส่ของนางเองก็ได้นะครับ ซึ่งมันดีอยู่แล้วเนาะ ส่วน ผมไม่รู้ว่าช่องเนี้ยมันเป็นอะไร มันเป็นชิล แต่ก่อนหน้านี้ชิลของ เอนเกลเบิร์กมันเป็น armor นะ เพราะฉะนั้น ช่อง accessory อันนึงก็อาจจะต้องไปใส่อย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย ก็ลองชั่งใจดูนะครับ ว่าจะแลกดีไหมกับการลด slash attack หรือการลด magic attack อะไรเงี้ย กับการแลก skill ของ Taskmaster นี้นะครับ นะ มันก็เลือกได้ แล้วแต่ แต่ว่าผมว่าโล่นางก็โอเคอยู่ แล้วก็ ส่วน Esper ก็ ตอนนี้มี Esper อะไรดีๆมั่งสำหรับสายแท้งนะครับ เดี๋ยวจะมี Esper ของนาวมาไหมนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ได้ดูตารางอนาคตเลย แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็ใช้พวกนี้ก็ได้ครับ พวกโกเลมนะครับ เพื่อแทงก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไม่อัพพวก ไม่อัพพวกอะไรนะ แมน Earth Attack อะไรอย่างเงี้ยครับนะแล้วลองดูนะ แล้วก็จะมีตัวอื่นตัวแท้งอีกตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่รอได้3ดาวอยู่นะครับ ถ้าได้3ดาวเมื่อไหร่เฟเรียก็จะเก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเฟเรียเองเนี่ยมีกันเวทด้วย แล้วก็บวก slash ด้วยนะครับ แต่ถึงมันเพิ่มมาเป็น4ดาวมันก็จะกลายเป็นบวก Ice Attack ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ก็แค่นั้นมันก็มากพอแล้วครับ มี slash attack มี magic rate มี accuracy rate ที่ต่อขึ้นมานะครับ ก็ใช้เฟเรียก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใคร แบบชอบให้มันแบบ เป็น stat เยอะๆไปเลยก็19ก็จะต้องเลือกตัวเลือกเอานะครับ ว่าจะเอาตัวไหนดี อย่างโอเมก้าเองก็ ทำเป็น summon slash ได้นะครับเนี่ยแทนเฟเรียได้เหมือนกัน แบบเดียวกัน คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถอัพ เอา Dark Attack ออกนะครับ แล้วเราก็มาใส่ Slash Attack คู่กับ Magic Res แล้วก็ไปใส่ Attack Up หรือ Critical Hit Up ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ ประมาณนี้ คือตัวเลือก คือผมมองว่า summon มันรีง่าย มันก็รีแค่แบบใช้แค่แบบ 50 เพชรเองอะไรเงี้ย ก็รีไปก็ได้ครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ เปลี่ยนตัว ส่วนการ์ดก็ตอนนี้ก็ ไหนดูสิ การ์ดก็จะใช้การ์ด ไททันก็ได้ เพิ่ม Maneater นะครับ แต่ว่า หลักๆผมก็ชอบใช้การ์ด ไอกาออนนะ อย่างเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่ามันจะไม่บวก Ice Attack นะครับ แต่จะมี Magic Res เพิ่มนะครับ ประมาณนี้ ไอกาออนนี่ก็ นี่ครับ ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ Slash Attack Up นะครับ ให้ปาร์ตี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ เพิ่มแม่นด้วย แล้วก็เพิ่ม Slash Attack Raising Rate ให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้ประจำเลย ถึงแม้ว่าจะ งานเนี่ยใช้ได้ด้วยเพราะว่า Lightning เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าเขาจะ เพิ่มอาชีพของชาร์ลอตมาให้ไหมนะครับ แล้วเรามาลองดูกันว่ายังไง คือมันก็มีตัวเลือกเยอะนะครับ ใครมีอะไรที่ใช้ได้ก็ใช้อันนั้นไปเลยนะครับ อย่างใช้ จะใช้การ์ดโอดินก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้การ์ดโอลาก้าก็ได้นะครับ คือมันเลือกได้หมดแหละครับ ถ้ามีอันไหนก็ใช้อันนั้นเนาะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ในชาร์ลอตนะ ก็หลายๆคนก็อาจจะมองว่า จำเป็นไหมกับการที่ต้องมีแท้งหลายตัวอย่างบางคนน่าจะมีทั้งดวนแล้วทั้ง Warrior of Light แล้วทั้งมอนแล้วก็มันก็ถามว่ามันเยอะไหมมันตอบมาเยอะบางคนมี Whisper ด้วยบางคนมี เงี้ยมันก็หลายตัวแล้วกับการที่จะมีแท้งจำเป็นต้องมีแท้งหลายๆตัวไหม ผมมองว่าเกมอ่ะผลักดันเราไปทางการเล่นแยกธาตุซะเยอะในช่วงหลังๆการ mix ธาตุก็เลยจะคนที่เล่นธาตุ mix จะด้อยกว่า คนที่เล่นธาตุเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวหลังๆก็อย่างที่บอกก็จะมีแยก HP กับแล้วก็ Attack ธาตุเนาะมา stack กันเข้าไปมันก็จะทำให้เก่งอย่างสมมติว่า ถ้าอนาคตเป็นคลาวยืนคู่กับชาลอตมันก็จะได้2 passive และอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนั้นนะฮะมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นในทีมด้วยแล้วก็การ์ดที่บวกธาตุสายฟ้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ช่วยได้นะครับก็ทำให้รู้สึกว่า จริงๆแล้วถ้าใครไปไหวอ่ะก็ แยกธาตุ ทำทีมแยกธาตุอ่ะมันเก่งกว่าแน่ๆแต่ว่า อย่างที่ผมบอกก็คือ ผมรู้สึกว่าหลังๆอ่ะกูมิมัน เร่งคอนเทนต์มากจนเกินไปมันทำให้เรา อาจจะ catch up ไม่ไหวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำ คือถึงเราจะพูดว่าเกมเนี้ย ผมพูดมาตลอดว่าเกมนี้จริงๆแล้วใจดีกว่าเกมอื่นมากๆในแง่ของการทำตัวละครเพราะว่า ถ้าตัวละครเกมอื่นช่วงหลังๆมาคิดเอาว่าคุณจะต้องจั่วให้ได้จั่วกาชาให้ได้ซ้ำถึง 6-7 ตัวถึงจะได้ตัวที่ max ได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นเกมเนี้ย มันจบได้แค่แบบจั่วได้ตัวเดียวแล้วก็หลังจากนั้นคุณก็การันตีว่าคุณจะได้ตัว max แน่ๆถ้าคุณตั้งใจเล่นหรือคุณเอาเพชรแทงลงไปอย่างเงี้ยแต่ว่า คือเพดานมันง่ายกว่าแค่ตัวเดียวนะแต่ถึงแม้ตัวเดียวอาจจะไม่ออกกันอะไรอย่างเงี้ยก็คนละเรื่องแต่ก็ ถือว่าใจดีกว่าเกมอื่นมากๆแล้วอย่างที่แก RPG ที่ผมเคยไปเล่นมาพักหนึ่งนะครับ <laughs> เอา11ตัว ไปจั่วไปดี11ตัวค่าจั่วก็แพง rate ก็แย่แล้วก็ ที่ผมเหตุผลเดียวที่ผมเลิก Disgaea RPG แล้วผมไม่ไปต่ออย่างรวดเร็วก็คือผมไปเจอว่า ตัวละครที่อยู่ในตู้อะครับตัวละครที่อยู่ในตู้ที่เป็นตัวใหม่ในกาชา มันดัน rate น้อยที่สุดในตู้ครับ <laughs> ผมเลยเลิกเลยผมเททันทีเลย จากเกมที่จริงๆที่แกเป็นเกมที่ผมชอบมากนะแต่ผมเจอ rate แบบนั้นไปผมว่าผมรับไม่ได้นะ คืออย่างตัวคอร์สร้อยในเกมเนี้ยผมมาเล่าให้ฟังว่า ต่อให้มันเป็นคอร์สร้อยมัน rate น้อยอ่ะอย่างดวน ตู้ล่าสุดนี้มันแย่จริงนะตู้ซาซานกับดวนแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นมอนหรือเป็นใครก็ตามอะไรที่เป็นคอร์สร้อยแล้วมีตัวเดียวในตู้เนาะมัน ถึงมันจะ rate น้อยลงครึ่งนึงอ่ะแต่มันก็ยังเป็นตัวที่ rate เยอะที่สุดในตู้นึกออกใช่ไหมคือถ้าคุณกดอ่ะแล้วโอกาสออกอ่ะ มันอาจจะออกน้อยกว่าเดิมแต่อย่างน้อยมันก็เป็นตัวที่มีโอกาสออกมากที่สุดในตู้แต่ในทางกลับกัน Disgaea ไม่ตรงข้ามไงตัวที่แม่งเก่งที่สุดดันกลายตัวที่อยากได้ที่สุดดันเสือกเป็นตัวที่ ออกยากที่สุดในตู้ซะงั้นน่ะ แล้วหลุด rate กระจายแค่ไหนขนาดออกเยอะสุดในตู้ยังหลุด rate ขนาดนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยแบบโอ้ไม่เอาแล้วเลิกเนี่ย <laughs> บ่นเกมอื่นซะเยอะ <laughs> จริงๆแอบไปเล่นเกมอื่นมาเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ นั่นแหละครับ <laughs> เอาเป็นว่า แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน ก็สำหรับพรุ่งนี้ใครที่อยากได้ชาลอตตัวผมเองก็อยากได้ แต่ว่า เนื่องจากผมมีเพชรอยู่เท่านี้ แล้วก็ ไงดีนะ เดี๋ยว Final 7ก็จะมาด้วย ตัว Summer อาทิตย์หน้าจะมาด้วย ตัวธรรมดาก็เอาไว้ก่อนละกัน เราไม่รีบแล้วกันเนาะ อะไรแบบนี้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นแหละฮะ ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนอัปเดตเรามาดูกันว่า จะมีตู้มาหลอกเอาเพศของผมไปมั่งไหม ที่ผมเติมไว้นะครับ ถ้ามีตู้ที่ ออก UR เยอะๆ ผมก็คงจะกดเหมือนเดิม <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าผมยังหาเฮเลนาอยู่ครับ โอเค ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ใครอยากได้ชาลอตพรุ่งนี้ขอให้ได้ ขอให้โดน เจอกันครับ แล้วก็ เดี๋ยวมูลค่าเจอกันวันพฤหัสนะ เรามารีวิวกัน โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี